สวัสดีครับแฟนเพจทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถ เอส เจ็ดร้อย มานำเสนอ หนึ่งคันนะครับ สภาพสวยๆ ดูรอบคันกันก่อนนะครับ แท่นเตี้ยครับ หน้าแหนบหลังถุงลม หลังเป็นถุงลมนะครับ ยาวเจ็ดเมตรกว่าได้ เจ็ดเมตรกว่า
แล้วจะขายคันนี้เหรอ
ครับผม
ขายไปให้ใคร
หนูเช็ดหน้าก่อน ทำไมหน้านี่ลูกชายครับ หน้า เปลี่ยนขี้ดิน เครื่อง อี เอช โอ เครื่อง อี สิบสาม ครับ สี่ร้อยสิบสี่แรงม้า ดูภายในกันครับ ภายในเกียร์ทำไมเกียร์เกียร์ครับ
ไหนไฟ ไฟเปิดตรงไหน
ฮะ
ไฟเปิดตรงไหน
ไปไปข้างบนไง
ไหน ที่
เดี๋ยวค่อยขึ้น เดี๋ยวค่อยขึ้น ปิดก่อน ครับ
ปิดทำไม
ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
ไฟก่อนใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ราคาก็ แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ นี่ครับ ดูรถได้ที่บ้านโนนแดง อำเภอหนองหงส์ บุรีรัมย์ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวปิดกระจกแป๊บนึง โอ้ย มันถอดขั้วแบตแล้วว่ะ น่าจะถอดขั้วแบตแล้ว ภายในนะครับ รอเล่มประมาณหนึ่งเดือนนะครับ รอเล่ม ใส่ขั้วก่อนแป๊บนึง มันถอดขั้วไหนออกวะ ถอดขั้วนี้ออกแล้วใส่ก่อน แป๊บนึง ปิดกระจกก่อน กระจกยังไม่ได้ปิด ไว้ก่อน โอ้ แอร์ค้าง ปิดกระจกก่อน กระจกใช้ได้ปกติ
ไอ้ข้างเหรอ
ใช้ได้ เจ๊
ยังไง
ถอดขั้ว ไป เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้า
ไหนถอดขั้ว
ศูนย์ นะครับ
ตอนไหนขั้ว
ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แวะมาดูมาชมได้ครับทดลองขับได้ สีสันเดิมๆครับ จากญี่ปุ่น
ป้าทำไมข้างหน้ามันแตก
ไม่ได้ทำสีก็มี ผุบ้างเหล็กผุ
ป้าทำไมข้างหน้าแตก
นี่ผุมาจากนอกเลยครับ สีนอกครับ สวยๆนะครับ มาแวะมาดูมาชมก่อนนะครับ ที่บ้านโนนแดงอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ นี่ครับ สภาพโดยรวม ครับผมขอบคุณครับ